พี่น้องเอ๋ยถ้าอยากเบิ่งเกษตรหลากหลาย ถ้าอยากได้ความบันเทิง ต้องมาเบิ่งบ้านสวนเกษตรแสนสุข Channal เด้อครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้อยู่คอกไก่ครับมื้อนี้อยู่คอกไก่ไข่เอาไก่ไข่มาเลี้ยง ไก่พันธุ์ไข่มาเลี้ยงครับ อยู่ข้างใน <laughs> เพิ่งเอามาลงครับเพิ่งเอามาลง เอามาเลี้ยงไว้แต่กินไข่ไว้บริโภคในครัวเรือนครับ เอามาลง10โตครับ10โตไก่พันธุ์ไข่10โตมื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดฮังให้เพิ่นไว้ถ้าไข่เฮ็ดเตรียมไว้เดี๋ยวถ้าเพิ่นไข่มาให้เพิ่นขึ้นไปไข่เอง เอามาลงไว้10โตเพิ่งเอามาลงไว้ครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในก่อนครับนี่ครับ10โตเลี้ยงไปแต่กินไข่ครับนี่ให้อาหารมันดีก็ไปซื้อเขากินครับพี่น้อง10โตแต่ออกอย่างได้ยักมื้อละ8หน่วยนี่ก็หวยสัปดาห์หนึ่งหลายๆหน่วยเด้ครับได้ไข่มื้อละ8หน่วยกินบ่ทันดอกผมว่ากินบ่ทันจะได้แบ่งปันให้พี่น้องกินนำเพราะว่าทุกมื้อนี้อาหารค่อนข้างแพงลงหลายก็บ่ได้ลงพอได้กินครับเพิ่งเอามาลงครับนี่ยังแน่เป็นกล่องอยู่กล่องใส่เพิ่นมาเดี๋ยวผมสิเฮ็ดนะผมสิเฮ็ดกำลังสิเฮ็ดหม่องเพิ่นไข่ครับ <laughs> หม่องเพิ่นไข่เพราะว่าแต่เดิมคอกนี้ก็เป็นคอกไก่ไข่แหละครับไก่พันธุ์ไข่ผมลงไว้หลายตัวก่อนพอดีหมดรุ่นไปผมก็เลยพักไปช่วงหนึ่งเพราะว่าอาหารค่อนข้างแพงสู้บ่ไหวผมก็เลยหยุดไปช่วงหนึ่งหยุดไปผมก็ทำใจบ่ได้ว่าต้องไปซื้อไข่เขากินเพราะว่าเคยเลี้ยงไก่ไข่นะผมก็เลยต้องหามาลงไว้ที่ลงมาหลายครับลงไว้10โตลงไว้10โตพอได้กินไข่พอได้ออกมาเบิ่งยามวันหยุดเอาเดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดทางเพิ่นก่อนครับ ตัดไม้มาฮองพื้นมันครับ เพราะว่าพื้นมันทะลุ พื้นทะลุ เดี๋ยวเอาฮองพื้นแล้วสิเอาฟางมารองอีกเทื่อหนึ่งครับ ฮองพื้นเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ เหลือแต่เอาฟางมาใส่ครับ เดี๋ยวเอาฟางมาใส่ เดี๋ยวไปเอาฟางก่อนครับ เอา ได้เฟืองมาแล้วครับ ได้ฟางมาแล้ว ขึ้นเอาฟางใส่ เดี๋ยวให้มาไข่อยู่นี่ เฮ็ดให้มันอุ่น ให้มันอบอุ่น ตัวนี้จะเป็นฮังเก่ามันแต่ก่อน มาปรับปรุงใหม่ พี่น้องท่านใดอยากเอาไปเลี้ยงก็ไปเลี้ยงเด้อครับ ไก่พอได้กินอยู่ 5 ตัว 10 ตัว บ่ได้ใช้งบหลายหรอก เลี้ยงไว้แต่กินในครัวเรือน สไตล์บ้านสวนเกษตรแสนสุข เฮ็ดพอได้กิน เหลือกินขายครับ <laughs> สโลแกน บ้านสวนเกษตรแสนสุข ทำเพื่อกิน เหลือกินขาย แบ่งปันครับ แบ่งปันให้พี่น้องชุมชนนี่ อย่างผมปลูกหลายอย่างอยู่เด้ ฝรั่งกิมจูนี่ ชาวบ้านในชุมชนเพิ่นก็มาขอแบ่งซื้อ ก็ขายให้ มันเหลือมันหลายก็ขายครับ แบ่งปัน กินบ่ทันดอก อย่างไข่นี่กินบ่ทันก็ขาย ในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด นะ ง่ายๆ เรียบร้อย มีอยู่สี่ฮัง เรียบร้อย มีอยู่สี่รัง 10 โตน่าจะพออยู่มั้ง สี่รัง เปลี่ยนกันไข่เอา นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นฮังเก่าอยู่แล้วครับ ผมเฮ็ดไว้ เป็นฮังเก่าอยู่แล้ว เพียงแต่มันทะลุ ก้นมันทะลุ แล้วก็ผมพักไปช่วงหนึ่ง บ่ได้เลี้ยงไปช่วงหนึ่ง มันก็ทรุดโทรม ก็แค่มาปรับปรุงดูแล เฮ็ดใหม่ เรียบร้อยแล้ว สวยงามมาก ขึ้นมาไข่เลยอีหล่าบัดทีนี้ ก็คงจะเลี้ยงไปประมาณสักเดือนหนึ่งน่ะ ผมตีไปสักเดือนหนึ่งน่าจะเริ่มไข่ละ เพราะว่าน่าจะไข่ประมาณ 4 สัปดาห์ พอผมซื้อเข้ามาเขาว่าประมาณ 4 สัปดาห์ เลี้ยงไป 4 สัปดาห์ เขาจะเริ่มออกไข่ เพราะว่าผมเอาเป็นไก่สาวครับ เฮาบ่ได้เลี้ยงตัวน้อย เฮาเป็นไก่สาวมา คือมาพักอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งสิ เขาก็จะเริ่มออกไข่ให้เฮา อาหารก็เป็นอาหารเม็ดครับ อาหารกระสอบเฮานี่ล่ะ ซื้อเขา เพราะว่าผมเคยเลี้ยงอะ ถ้าบ่กินอาหารกระสอบนี่ อาหารเม็ดซื้อเขานี่ มันจะบ่ไข่ เคยให้ข้าวสารข้าวเปลือกนี่ก็บ่ไข่ครับ มันต้องมีอาหารเม็ดที่เขาปรุงสำเร็จมาแล้ว มันจะมีหลายอย่างนะครับ เขาผสมมาแล้ว คือเป็นตัวกระตุ้นให้ไก่นี่ออกไข่ได้ จ่อไข่นะ เอิ้นว่าจ่อไข่ เขาเอิ้นว่าสร้างพวงไข่นะครับ นั่นน่ะ มันมีข้อดีของเขาคืออาหาร พวกอาหารที่เฮาซื้อ เพราะเฮาต้องพึ่งพาเขาอยู่ดีล่ะ ต้องพึ่งพาอาหารกระสอบอยู่ดี เพราะผมเคยเลี้ยงมาแล้ว 100 200 โต ตัวนี้เลี้ยงไว้กินครับ เป็นอันว่ามื้อนี้เรียบร้อย สร้างรังไว้ให้ไก่ไข่ ไว้เพื่อไข่ เรียบร้อยครับ ครับ คลิปนี้ผมจบไปแค่นี้ครับ มื้อนี้คลิปไก่ครับ มื้อนี้เอามาเฮ็ดฮังให้ไก่ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมบ้านสวนเกษตรแสนสุข เล็กๆ น้อยๆ ลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ